สถานการณ์ภัยแล้งในจังหวัดเพชรบุรี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไม่รุนแรงเท่าจังหวัดทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย จากรายงานการบริหารจัดการน้ำของโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาเพชรบุรีพบว่าเขื่อนแก่งกระจานที่เป็นแหล่งกักเก็บน้ำหลักของจังหวัดยังมีปริมาณน้ำณเดือนกุมภาพันธ์เกินครึ่งของความจุน้ำของเขื่อนกว่า สามร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรยังสามารถบริหารจัดการน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคได้ตลอดช่วงหน้าแล้งนี้ นอกจากนั้นยังสามารถส่งน้ำให้เกษตรกรได้ทำนาปรังในพื้นที่ชลประทานได้อีกประมาณ หนึ่งแสน ไร่ อย่างไรก็ตามถึงแม้ในช่วงหน้าแล้งจะยังมีน้ำจากเขื่อนเพื่ออุปโภคบริโภคและทำนาปรังได้ส่วนหนึ่ง แต่ก็มีหลายพื้นที่ที่สภาพพื้นที่เป็นที่ราบสูงระบบชลประทานไปไม่ถึงเช่นบางตำบลในอำเภอชะอำ แก่งกระจาน บ้านลาด หนองยาปล่อง รวมถึงอำเภอเขาย้อย มีการประกาศพื้นที่ประสบปัญหาภัยแล้งไปบ้างแล้วในบางพื้นที่ เพื่อที่จะใช้งบประมาณมาดำเนินการนำน้ำไปช่วยเหลือชาวบ้าน นายกอบชัยบุญอรณะ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีเผยว่า หากพื้นที่ใดขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค ขอให้แจ้งไปยังองค์การบริหารส่วนตำบลในพื้นที่ หรือที่อำเภอ หรือไม่ก็แจ้งมาทางจังหวัด ซึ่งทุกฝ่ายทั้งพลเรือนและทหารได้เตรียมพร้อมช่วยเหลือทันที
สำหรับในเขตชลประทานเราต้องดูแลอยู่แล้วเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่เราต้องสนับสนุนนะนอกเขตเนี่ยเราขอความร่วมมือไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ของท้องถิ่นเองก็มีรถน้ำของปภก็มีรถน้ำของหน่วยสร้างทางก็พร้อมมีรถน้ำชลประทานก็มีรถน้ำมทบก็มีรถน้ำเพราะฉะนั้นตรงไหนขาดแคลนแจ้งมาเลยครับเราสามารถที่จะเอาน้ำไปดูแลได้ครับ
แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงที่มากับความแห้งแล้ง คือการจุดตอซังข้าวและเผาขยะ รวมทั้งเผาหญ้า เพราะจะทำให้เพิ่มปริมาณฝุ่นควันในอากาศ ซึ่งส่วนหนึ่งก็มาจากรถยนต์ ทำให้มีปริมาณที่สูงขึ้น กลายเป็นอันตรายต่อสุขภาพของประชาชน เหมือนกับในหลายพื้นที่ ที่มีค่าหมอกควัน หรือ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่สูง จึงขอความร่วมมือไปยังเกษตรกร และประชาชนทั่วไป ห้ามจุดไฟเผาตอฟางข้าวอย่างเด็ดขาด ใช้วิธีไถกลบแทน จะทำให้เพิ่มธาตุอาหารในดินอีกด้วย รวมไปถึงหยุดเผาขยะหรือเผาหญ้า ช่วยกันดูแลไม่ให้เกิดไฟป่า หากพบรีบแจ้งผู้นำชุมชน อบต.หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทราบทันที
จังหวัดใช้ทุกมาตรการ นะครับในการที่ควบคุมไม่ให้เกิดปัญหาเรื่องของฝุ่นละอองโดยเฉพาะของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นั่นอยากจะขอความร่วมมือครับการจุดไฟเผาขยะนะเผาวัชพืชนะฮะตามบ้านเรือนต่างๆต้องขอความร่วมมือเลยครับ นะครับว่าสมัยนี้เนี่ยนะฮะเนื่องจากบ้านเรือนเราเนี่ยมันอยู่ในชุมชน นะท่านจะจุดไฟเพื่อจะเผาวัชพืชบ้างนี่นะครับเพื่อที่จะไล่ยุงนะฮะดูแลงัวควายบ้างเนี่ยมันส่งผลต่อคนข้างบ้านนะ นะแล้วก็ถ้ามันสะสมบ่อยๆเข้ามันจะเป็นผลต่อสุขภาพเกษตรกรเหมือนกันนะฮะทางฟางข้าวที่เก็บเกี่ยวแล้วข้าวโพดเก็บเกี่ยวแล้วนะครับใช้วิธีสับ นะแล้วก็ปล่อยสมไว้อย่างนั้นครับเพื่อจะได้เป็นตัวคลุมดินได้ด้วย นะครับเมื่อถึงเวลาหนึ่งก็จะเป็นปุ๋ยได้
หากพบมีผู้ฝ่าฝืนเผาซังข้าวหรือขยะหรืออื่นๆที่ทำให้เกิดควันไฟจะมีความผิดตามกฎหมายสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเพชรบุรีรายงาน